เฮ้ยแอดงั้นวันนี้กูกลับก่อนนะเว้ยเพื่อน เอ้า อะไรของมันวะ มาก็มาตอนทำเสร็จ ฝากซื้ออะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย แถมกลับตอนน้ำจะหมด ไอ้เหี้ย พอน้ำจะหมดรู้ว่าพอน้ำหมดต้องวุ่นแม่งกลับก่อนเลย มึงนี่หลายรอบแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูต้องโพสต์ซะหน่อยละ เอ้ย ไอแอดแม่งโพสต์ถึงใครวะ วันๆมันก็แดกแต่กับกู เฮ้ย หรือว่ามันโพสต์ถึงไอออสวะ อืม แม่งโพสต์ถึงไอออสแน่เลย เอ้ย เช้าละ เฮ้ย เสี้ยนน้ำว่ะ หาน้ำกินไหนดีวะ เฮ้ย ลองแกล้งทักไปหาไอแอดดีกว่า เผื่อมันซื้อน้ำมาแล้วกูจะได้เข้าไป เฮ้ย ไออู๊ดทักมา ไอ้เหี้ยอู๊ดนี่แม่ง เหมือนรู้เวลาเลยนะ เวลากูซื้อน้ำเสร็จเนี่ยทักมาตลอด เดี๋ยวต้องบอกแม่งว่าออกไปทำธุระดีกว่า ทำธุระอยู่ ข้างนอกน่าจะกลับดึก อืม จบ วันนี้สบายใจกู เฮ้ย แอดแม่งไม่อยู่อีก เอาไงดีวะ เออเออเออโอเค โอเค เพื่อนคิดถึงเฉยๆเลยทักหา อืม เฮ้ย กูเห็นไอ้ออสมันลงว่ามันต้มน้ำเสร็จนี่หว่า เดี๋ยวแกล้งทำเป็นไปเซอร์ไพรส์แม่งดีกว่า เออ ทีเด็ดไปดีกว่า เฮ้ย นั่นมันรถไอ้แอดนี่หว่า ไอ้ไหนมันบอกมันอยู่ต่างจังหวัดวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ในบ้านนี่หว่า เอ้า แล้วมันบอกกูว่ามันอยู่ต่างจังหวัด อืม ไอ้แอด ไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้เหลี่ยมนะมึง เดี๋ยวก่อน อ่า รสชาติของการกินคนเดียวนี่แม่งฟินจริงๆ อืม ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้นะ แอบแดกกูใช่ไหม อืม ไหนบอกไปทำธุระ เดี๋ยวนี้ซุ่มแดกคนเดียว สัตว์แบบนี้ต้องโพสต์ เอาไปเลย เอาเฮ้ยออสเพื่อน ทำอะไรอยู่วะ คิดถึงเลยมาหา อ้าวเฮ้ย อู๊ด โอ้โห มาแต่เช้าเลยนะมึง ปกติเห็นมึงนั่งกับไอ้แอดไม่ใช่เหรอ กูไม่อยากเข้าไปหรอกแม่งไอ้เหี้ยกูอยู่หน้าบ้านมันที่ว่ากูยังไม่ได้เข้าไปบ้านมันยังไม่เห็นกูกูเลยทักไปเออถามว่าเฮ้ยเอ็งจะเอาอะไรบ้างเปล่าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวกูซื้อไปให้ไอ้เหี้ยแม่งบอกกูไม่อยู่บ้านทำธุระอยู่ไอ้สัตว์แต่กูเห็นมันนั่งแดกน้ำอยู่ไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิมันจะแอบแดกกูเพื่ออะไรวะกูก็จะเข้าไปเออกูก็ซื้อเข้าไปตลอด เฮ้ยคิดมากนะมึงมันกำลังจะออกไปหรือเปล่าแล้วมึงก็ไม่ยอมบอกมันว่าอยู่หน้าบ้านนะเอออ๋อที่มึงโพสต์ด่าเมื่อกี้คือมึงด่าแอด เฮ้ยไม่หรอกกูก็โพสเฉยๆเฮ้ยแล้วมึงเห็นป่ะที่มันโพสต์เมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ยอะไรที่ไม่ฟงไม่ฟักเหี้ยอะไรอ่ะกูว่าแม่งไม่แน่แม่งหมายถึงมึงด้วยนะเว้ยออสไอ้เหี้ยตอนนั้นมึงจำได้ว่าที่มึงมาที่หลังแล้วเมียมึงโทรตามมั้ง เออ ตอนที่เมียมึงโทรตามอ่ะกูจำได้เออนะกูว่าแม่งหมายถึงมึงแน่เลย เฮ้ย โพสต์อู๊ดนี่ว่ะ โอ้โหไอสัตว์ทำเป็นสร้างภาพเก่งนะมึง แหม เลี้ยงหน้าอย่างมึงนี่นะไอ้อู๊ดจะเลี้ยงใครไอ้เหี้ยเลี้ยงตัวเองมึงยังไม่เลี้ยงเลย อืมอย่างนี้กูต้องโพสต์มั่ง
ที่บ้านรับ ถ่ายรูปปะเนี่ย เห็นสร้างภาพเก่ง เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไอออสนี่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 กูว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอสัตว์กูว่าที่มันโพสต์ล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งโพสต์เลย เนี่ยกูว่ามันหมายถึงมึงว่ะเห็นป่ะมึงชอบทำงานนะมึงมึงมันบอกว่าสร้างภาพเหี้ยอะไรอ่ะเออไอเหี้ยตอนมึงไปทำงานมึงก็ถ่ายรูปลงใช่ป่ะ ไอเหี้ยมึงให้กูซื้อเรื่องแม่งเลยป่ะล่ะถามแม่งเลยเปล่าไอสัตว์แม่งหมายถึงใครเอาว่าไอเหี้ยกูว่าแม่งหมายถึงมึงไหน เฮ้ยกูว่ามันก็โพสต์ปกติเออมึงอะคิดมากกูเดินผ่านมันเจอมันก็ทักทายคุยกันปกตินะเว้ยก็ไม่เห็นมีอะไรกูว่ามึงคิดมากไปเอง ปากดีนักนะมึงไอ้แอดเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอ้อู๊ดแม่งโพสต์อีกแล้วอะไรวะ ให้ดูตอนลำบาก ไอ้สัตว์กูเห็นมึงลำบากตลอดเลย มาอยู่กับกูมาอยู่กับคนนั้นคนนี้นี่มึงลำบากตลอดนะไอ้อู๊ดไอ้เหี้ยย้ายกลุ่มไปเรื่อยพอโดนไล่ก็ไปนั่งกลุ่มอื่นแล้วไปปั่นให้กลุ่มอื่นเกลียดกลุ่มเก่ามึงนี่แม่งอู๊ดมึงนี่แม่งสุดตีนจริง ได้ดิมึงอยากเปิดศึกกับกูใช่ไหม หงุดหงิดสะกิดได้ไอ้อู๊ด เฮ้ย ไอ้แอดแม่งโพสต์อีกแล้ว เออมันโพสต์ถึงใครวะ โทรถามให้แม่งจบๆไปเลย ฮัลโหลเออแอดเฮ้ย ออสโทรมานี่หว่า ฮัลโหลเออว่าไงออสเพื่อนเออเฮ้ยแอด กูขอโทษนะเว้ยถ้าเกิดกูทำอะไรผิดอ่ะมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ยเพื่อน เฮ้ยมึงจะขอโทษกูเรื่องอะไรกูจะไปโกรธอะไรมึงไม่ก็กูเห็นมึงโพสต์ไงกูก็ไม่สบายใจเออและโหไอ้อู๊ดแม่งบอกด้วยว่ามึงโพสต์หมายถึงกูอ่ะเออไอ้เหี้ยกูก็ว่ากูกับมึงก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะเว้ยกูเลยไม่สบายใจเลยโทรมาหามึงมาถามมึงก่อนเพื่อน อ๋อไอ้อู๊ดอะนะแม่งก็เป็นอย่างนี้แหละอย่างที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะเวลาแม่งไม่ชอบใครแม่งก็ปั่นคนอื่นให้มาทะเลาะแทน เออ นี่แหละตามนั้นแหละเพื่อนตามที่กูเล่าให้มึงฟังอะแหละอ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งเข้ามาเห็นปกติแม่งนั่งอยู่กับมึง เออไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วมาปั่นให้กูเกลียดมึงเฉยเลยหาว่ามึงมาโพสต์ถึงกูหาว่านั่นว่านี่จะให้กูทะเลาะกับมึงแทนไอ้เหี้ยคนอย่างนี้แม่งสร้างแต่ความเดือดร้อนเอางี้เพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะไล่แม่งกลับเลยเดี๋ยวกูบอกกูออกไปธุระไล่แม่งกลับเลยจบไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งต้มน้ำเสร็จแม่งรู้ได้ไงก็ไม่รู้เออตามนั้นแหละเพื่อน เฮ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่การตัดสินใจของมึงคือกูไม่ชอบอ่ะมันเป็นมันเป็น ตัวกูกูไม่ชอบมันเองเออที่มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงจะชอบไม่ชอบมันอ่ะมันอยู่ที่ตัวมึงเพื่อนและไอ้ที่กูโพสต์ทุกอย่างอ่ะก็คือกูหมายถึงมันเนี่ยแหละกูไม่ได้หมายถึงมึงเลยเพื่อนกูจะโพสต์ถึงมึงทำไมเฮ้ยกูรู้ว่าใครเป็นยังไง เอางี้เพื่อนมึงเกลียดใครกูก็เกลียดด้วยเพราะมึงอ่ะเพื่อนกู เฮ้ยอู๊ด เดี๋ยวเราแยกย้ายกันก่อนนะเว้ยพอดีกูมีธุระด่วนว่ะกูต้องออกไปข้างนอก เหี้ยอะไรวะกูเพิ่งกินไปแก้วเดียวเอง เฮ้ยงั้นมึงไปธุระก่อนก็ได้เดี๋ยวกูปิดบ้านให้ โหยสัตว์เหี้ยนี่แม่งเหลี่ยมชิบหาย เฮ้ยไม่ได้ว่ะเวลากูจะออกไปข้างนอกกูต้องล็อกด้วยเพราะเดี๋ยวเมียกูไม่เชื่อว่ะเนี่ยเมียกูมีกล้องวงจรปิดรอบบ้านเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดกูไม่ปิดบ้านไม่ล็อกบ้านอ่ะเดี๋ยวมันจะโทรมาด่ากูหาว่ากูไม่ได้ไปทำงานจริง เออกูต้องล็อกบ้านว่ะเพื่อน เอาเหรอเพื่อนโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวกู แยกย้ายก็ได้เพื่อนงั้นกูขอกอกกลับไปกินบ้านขวดหนึ่งนะเว้ยเพื่อน เออเออเออแล้วแต่มึง ไอสัตว์ทำทรงรู้มากจะไปทำงานใช่ไหม นี่ไอ้เหี้ยขวดเดียวกูบอกแล้วกูขอแค่ขวดเดียว ฮัลโหลเออแอดไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไล่แม่งกลับไปแล้วไอ้สัตว์มึงรู้ว่าแม่งพูดว่าอะไรไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าให้กูไปธุระเลยเดี๋ยวแม่งปิดบ้านให้กูเออไอ้เหี้ยนี่กูเดินหาบุหรี่อยู่เนี่ยบุหรี่กูก็หายไปซองเนี่ยไอ้เหี้ยเพิ่งซื้อเลยไอ้เหี้ยนี่แม่งเหลี่ยมชิบหายแล้วขากลับแม่งบอกว่าอะไรรู้ป่ะแม่งบอกขอน้ำกอกใส่ขวดขวดนึงแต่ช่างแม่งเลยเหี้ยแค่ขวดเดียวแม่งไม่หมดหรอกกูเลยให้ไม่ให้แม่งไปเถอะเออไอ้เหี้ยเหลี่ยมชิบหายเลยคนแบบนี้สมควรแล้วไอ้เหี้ยที่ไม่มีใครเอาแม่ง เฮ้ยก็ตามนั้นแหละเพื่อนนิ้วไหนไม่ดีเราก็ตัดทิ้งไป เออเนี่ยมันไม่มาแล้วเว้ยขวดนึงเนี่ยกูกินได้สองวันสามวันเลยไอ้เหี้ยกูบอกให้ประหยัดกว่าเยอะ เออ นั่นแหละตามนั้นเดี๋ยวพอแม่งออกไปอะกูแกล้งทำเป็นล็อกประตูแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวกูค่อยอ้อมเข้าอีกทางนึง จะได้นั่งนะนั่งแดกน้ำให้สบายใจหน่อยไอ้เหี้ยอย่างงี้แม่งโอ้โหอึดอัดจริงๆเพื่อนไอ้เหี้ยคนที่เพื่อนกูไม่ชอบกูก็ไม่ชอบอ่ะตามนั้นเพื่อนโอเคโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวกูตักน้ำกินก่อนเดี๋ยวกูล็อกบ้านด้วย เฮ้ยออฟไปก่อนนะเว้ยขอบใจมากเพื่อน เอ้ยเฮียกลับไปสักทีแม่ง กูจะได้ล็อกบ้านเฮ้ยจะได้แดกน้ำให้สบายใจแล้วหน่อยไอ้เฮียแปลกนะคนแบบนี้นี่แม่งรู้จักคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอัธยาศัยดีใครๆก็มองว่าแม่งดี เฮ้ยไอ้เฮียสมัยนี้ เฮ้ยเอาเว้ยกินน้ำหน่อยดีกว่า เอ้าเฮ้ย เฮ้ยหม้อรั่วเปล่าวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอู๊ด แม่งขอกูขวดนึง มันเอาขวดเหี้ยอะไรใส่ไปวะเนี่ย เหี้ย